โอเคค่ะอ้าว
โอเค
เอา move ยาวไปเลยค่ะ
ออกจาก ปากซองโรงแรมปากซอง
รีสอร์ทสุ สุทินวงศ์นะคะ แล้วก็มาที่ไร่กาแฟ
นี่อย่างนั้นอ่านว่าอย่างนั้น
อากาศวันนี้ดีนะคะ
งามบ่
วันนี้อากาศดีแล้วเรามาที่ไร่กาแฟเสร็จแล้ว
ปากซอง งามงาม
กินกาแฟสดจริง ๆ ดูซิเขาปั่นออกมาใหม่ ๆ ดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แล้วมาซื้ออะโวคาโดมาซื้อผลไม้มาซื้อผักของชาวปากซอง
ออกจากโรงแรมปากซอง มันอ่านว่าปากซองแถมงาม
แล้วเดินทางเข้าที่ น้ำตกตาดฟานไปกินฟานย่างนะคะ
ปากซอง
อาจจะเคยมาหลายรอบ แต่ว่ารอบนี้มาใหม่นะคะ
อ่านบ่ออกครับ
หลังจากนั้นดูเวลา
ปากซอง
ถ้าเวลามาที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ยังไม่ไปตลาดดาวเรือง
แดนงามโอ้ยอ่านว่าแดนงาม
กินข้าวมื้อเที่ยงเสร็จแล้วเราค่อยไปตลาดดาวเรืองอย่างนี้
ปากซองแดนงามครับโรงแรมปากซองแดนงาม
หลังจากนี้ติ๊กก็จะให้คุยกับน้องน้อย
<laughs> ต้องอ่านภาษาอังกฤษเอาครับ
คนเจ้าของพื้นที่
บางตัวครับ
ว่าเขาจะอธิบายพื้นที่ต่อเนื่องของเขายังไงนะคะอ้าวน้อยขึ้นมา
นี่ผ่านไปแล้วครับ ก็โรงแรมระดับห้าดาวเลยนะครับนี่ผมพักโรงแรมมาโรงนี้นี้ก็ถือว่า
ค่ะ
สุดยอดนะครับ
หรือว่าน้อยจะบอกเส้นทาง
ไปเดินทางไป
อ่าถ้าน้อยจะบอกเส้นทางอ่ายก
เขากำลังสิเขาเป็นไร่กาแฟครับ พอพนุซักคือขาสีลอยๆว้ามือนี่เป็นบัวหาว
เป็นยาง หาเว้า
ขาสีลอยๆว่ะ ว้าวมนุษย์ซักกับพ่อเสนอ
เว่า เว่าไปถั่ว
อุดอุดเดี๋ยว จะเข้าเดี๋ยวเอาเอาภาพเมื่อคืนให้พอบัณฑิตและพอสรศักดิ์ดูเนาะ เขาจะได้รู้บ้าง
ไร่กาแฟ บ้าอย่างโบลาเวนกาแฟ
ไม่ยังเลยท่านนี่ถือแต่กล้องบอกอยู่ผู้เดียวมามามา
เขาไลฟ์สด
เขาอะไรกัน
อันนั้นเพิ่นก็ขึ้นไปยังไง
ห้องน้ำเหรอ เดี๋ยวขากลับคอยเงี้ยว ไอ้เป็นกาแฟครับ แต่ว่าต้องซื้อนะครับจะสิได้ซิมครับ ต้องซื้อจะสิได้ซิมครับ ถ้าบ่ซื้อบ่ได้ซิมมันบ่นี่
สามพัน
ซิวซิวบ่นี่ปลาซิวบ่
เป็นจังไหนอันให้นาจะคล้องหรือไทยนาสั่นกำนัน
ไทยแพงพี่ เป็นไงท่านกำนันครับ
สัมภาษณ์หน่อย
ซิวซิวบ่
วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขดีครับ
กาแฟ
เห็นพี่น้องมีความสุข
เมื่อเมื่อเมื่อคืนท่านไปถึงไหนครับกันนะ
จากจากช่องช่องไหนครับ
เกินพี่น้องไม่อยู่ด้วยไม่รู้จะไปไหนครับ
อันนี้นี่
ช่องช่องจอมครับ
อันนี้นักข่าวช่องไหน
ช่องจอมครับ
ช่องสงามอันนี้ผมช่องช่องสงามครับ
ผมมาจากนครผม ไปไปถ่ายรวมคนนะ ถ่ายรวมคนนะเนี่ยก็เดี๋ยวฝากผู้สาวนะ
มันย้อนแสงหวะไปทางยาก
ถ่ายบอกยางงามด้วย
ไหลกาแฟครับมันซื้อไหลอย่างนั้น
แฟปากซอง ไฮ ไฮแลนด์ ปากซองไฮแลนด์ครับ
ไร่กาแฟครับ
มันเห็นมันเห็นหมด
มันก็เห็นอยู่
แต่ว่าแต่ว่าเหมือนอะไร ดูครับ
ป๋าเหนือแกก็เก็บภาพ
อันนี้
งานเกษียณป๋าเหนือครับ มางานเกษียณป๋าเหนือครับ
สุดยอดครับ อันนี้คือไอ้หนุ่มหนวดงาม เป็นเจ้าของช่อง YouTube
ยูทูบเบอร์
ส่วนนี้คือฝาแฝดของสรพงษ์ ท่านมาเที่ยว
สรพงษ์ตายแล้ว
มาแวะ
พุทธ
ไร่กาแฟครับ
มาดูคนเด้อออกมามันเห็นเนี่ยจะหลุดคนโอ้อย่างงาม
ป๋าหมักแกก็เก็บภาพอยู่นะครับตอนนี้ป๋าหมัก
อยู่ด้วยกันแล้ว
ไร่กาแฟครับ
แล้วพี่อยากถ่ายด้วยทำไม พ่อถ่ายก็พ่อเสนอมามาค่ะมาค่ะไม่รู้จักคนไหนมา ตัดได้ เรียกว่า ไม่ใช่ไม่ต้อง
โอเคครับมาแวะไร่กาแฟปากซ่องนะครับปากซ่อง กาแฟแก้วละเจ็ดหมื่นหานะครับ แก้วละเจ็ดหมื่นหากาแฟ ราคาเอาเลยครับ กาแฟประเทศลาว แก้วละเจ็ดหมื่นหา มีเงินเจ็ดหมื่นหาบริการเลย
เพราะว่าคนกินกาแฟเยอะกว่ากิน กิน
กินเพื่ออะไรเนี่ย
กินกินเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็ผิวทำให้ผิวเราสวยผิวเราดี
อืมครับ
แต่ว่า
เป็นไงครับรสชาติพอมนุษย์ศักดิ์ครับ
จืดมากเลยครับ
มันจืด มัน แคนตาลูปมันหวานเนี่ยนี่มันเป็น เป็นจืดจืดมันมันๆอ่ะ
แมนมันจะเป็นจืดๆมัน
เป็นจืด
คือว่าเป็นจืดๆมันๆคือค่ะเขากินเขากินเพื่อสุขภาพเขาเขาก็เลยว่ากิน
มันมีวิตามินบ่
แมนค่ะทำให้ผิวสวยกำลังสีบำรุงผิวเด้
<laughs> กินบ่เป็นดอก กินบ่เป็นพี่น้อง ซิมเบิ่งซื่อๆ กินบ่เป็นดอก กินบ่เป็น
มันบ่นัว เอาซุปนะ
อาทานประธานเดี๋ยว
สามวันจะกินได้ กินได้
ตลาดมากไม่ครับ สองโลร้อย สองโลร้อยครับอะโวกาโดครับ ประเทศลาวโลละห้าสิบบาท
สามโลร้อย
สองโลร้อยครับ
สองสาม
สองโลร้อยนะครับอะโวกาโด แต่ว่าผมผมคือสิกินบ่เป็นครับกินบ่ผ่านครับมันเป็น ออกจืดๆมันๆกึกเออ
ฝนตกพี่
มันตก
คือฝนตก
ตัวบักแตงกัวตัวนี้ อันนี้หอม โอ้ กลางฉากเลยครับตอนนี้ ว่าแต่ของฟรีบ่ครับเพราะกันจับเอาจับเอาเนี่ย ของฟรีบ่
จ้า อ้าว
นั่นล่ะ อันนี้จ่ายทางเด้อแม่ค้าเด้ออันนี้จ่ายเราเด้อนี่
ด้วยด้วยด้วย
ครับเดี๋ยวจะ
มันแสบอยู่ติจะพักกันจับเอาจับเอา
อันนี้เอาตัวใหญ่ก็ได้ แซ่บ
อะโวคาโด ได้ยังป๋า
ได้แล้ว
เราได้อะไร
แม่ไม่ได้
เป็น เด็ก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 รุ่นใหม่เนี่ยดีนะ
เออคือพักตัวนั้นเอาไปพัด
ผักแพ้วนั่นแหละ
แต่ว่าฉันพัดบ่แสบคือเขาอยู่แล้ว
ฮะ ใช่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  ผักไฟแดงนะ ไฟแดงอร่อย กำเท่าไหร่หนูได้ได้
โลละหนึ่งหมื่น
โลละหนึ่ง โลหนึ่งหมื่นเหรอ
หมื่น หมื่นหนึ่งแค่บาทบ่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ้มันซื้อเยอะเกินไปก็ไม่มาสัก สักครึ่งโลไป ไปเพิ่มคนละครึ่งมาฮะเอาป่ะ ฮะ มันเยอะมันเยอะเกินไปมันเยอะเกินมันมันมันไม่เลย
กินว่าเป็นครับ เอาวัดแต่ของฟรีครับวัดแต่ของฟรีเอาโลด ของฟรีนี่ยังนั่นหน่วยยังอะ บักอีหยังครับเนี่ย
อันนี้บอ
ครับ
อันนั้นเด้ฟักแมวเด้
เม็ด
อันนี้ลูกมัน
อ๋อ อันนี้ลูกมัน
แมน
อันนี้ยอดมัน
อันนี้หยอด
พักแมว อันนี้ยอด อันนี้ลูก
ห้าสิบบาท
ได้แล้วมาเขียนคือครับ สอละศักดิ์ สอเสือรอเรือครับ ได้แล้วมันเป็นร้อยหนึงครับนี่ อันนี้ก็ไปต้มขึ้น เป็นผักเจียวครับคือมือเขากินเหมือนเพื่อนไหมเขาลวกเหรอเป็นผักเจียว เอาขึ้นเอาขึ้นไว้ใส่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้ค่ะ เอาเลย
ได้ซื้อพักให้เพิ่นอยู่ร้อยหนึงครับ ได้ซื้อพักให้เพิ่นอยู่ร้อยหนึง มื้อนี้ไปซื้อผักเขาเอิ้นผักแพ้วบ่ เจ็ดสิบบาท
ฮัลโหล
ได้อยู่สามโล
ฮัลโหลขึ้นมาเบิร์ดแล้วบ่จ้า
สามโลครับข้าวแถมบักแตงหน่วยหนึ่งเจ็ดสิบบาทครับ แล้วก็ได้ผักอีหยังดอกหน่วย
มีไผลงอัน
กลมๆบ่ฮู้ชื่อ
บ่มีไผลง อะโวคาโดซอย
ร้อยหนึ่ง
ค่ะเตี้ย
ถ้าเบิ่งไปฮอดบ้านมันสิเหลือบ่มันสิเขียนซื้อไว้
อยู่บ่เคยอยู่บ่เคยเพิ่นว่า
นั่นนี่
อ้าออกแล้วครับบ้านนี้ไป
เป็นจังไดการลง
น้ำตก ตาดฟ้านครับตาดฟ้านไปกินเนื้อฟ้าน สิไปกินก้อยฟ้านครับบัดนี้
สงสารแม่ค้าสงสารแม่ค้า
ไป
แม่ค่ะ
ป้าป้า
เลยลูกค้าเต็มแห้ง
ปลาดิบได้ยังแน่ปลา
ว่าแบบได้อันลงไปจับจ่ายสินค้าเวลา
บ่ได้หยังเลย
เขาบอกว่าอย่าท่านข่าว
ไปกินก่อยฟ้าน
เบาเรื่องราคา
สิไปหาไปกินก้อยฟ้าน
บอกราคากันเด้อเพราะว่าบางจุดอันบางท่านค่ะเพื่อจะได้เรียนรู้กันเด้